หลายคนสงสัยว่าการใช้เงินทำงานคืออะไร เรามาดูตัวอย่างนี้กันค่ะ นาย เอ ออมตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เดือนละ สี่พันสองร้อย บาท เป็นเวลา สิบ ปี รวมเงินต้นเพียง ห้าแสนสี่พัน บาท ส่วนนาย บี เริ่มช้ากว่า สิบ ปี แต่ออมเท่ากันทุกอย่าง
พอถึง
อายุ หกสิบ นาย เอ มีเงินเกือบ เจ็ดจุดเก้า ล้านบาท ขณะที่นาย บี มีแค่ สามจุดสาม ล้านบาท ต่างกันถึง สี่จุดสี่ ล้านทั้งๆที่ออมเท่ากัน สรุปง่ายๆคือ เริ่มออมเร็ว เงินมีเวลาทำงานมากกว่า และยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งได้เปรียบค่ะ เราอยากชวนคุณมาเรียนรู้การเงินแบบจริงจัง กับการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินกับ ISA Broker ไม่มีพื้นฐานก็สมัครได้ มีอบรมตั้งแต่เริ่มต้น ส่งสอบ ไอ ซี License ให้ แถมได้เว็บไซต์ส่วนตัวไว้ present กับลูกค้าเอง และทั้งหมดนี้นะคะ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เริ่มตอนนี้ยังไม่สายนะคะ ยิ่งคุณวางแผนทางการเงินได้เร็วเท่าไหร่ การมาซึ่งอิสรภาพทางการเงิน ก็จะมักมาได้เร็วยิ่งขึ้น หากสนใจหรือสอบถามอะไรเพิ่มเติม ทักหาเราได้เลยวันนี้ ISA Broker พร้อมให้บริการค่ะ